วันนี้นะครับแคมจะต้องไปเจอตัวที่ตึงที่สุดในมินนิโซตานะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันว่าแคมจะสามารถสู้ไหวหรือเปล่า เขาจะ on fire ติดหรือเปล่านะครับ เราไปดูกันเลยฮะ
Welcome back to The Next Chapter. We got episode 2 here in Minnesota.
โอเคครับมา ก็วันนี้เรามาดู
We have Cam going up against Twan.
แคม นะครับผมเจอกับท
Over here, I've heard talk of the town.
วอน
You bring the most energy in this entire gym. Everybody's ready to see you play. You've been ready. I've been seeing you in the gym. You were doing windmills and everything. You were trying to get that energy out a little bit early.
โอเค
You got a little bit left in the game though, right?
Yes, sir.
ตัวตึงมินนิโซตานะ
Going into this playing a one-on-one, have you been playing a lot of one-on-ones, getting prepared for this, or you just jumping right in?
ครับผม
Now I'm jumping right in.
As a hooper, you know, everything works out.
Yes, sir.
Devontae, talk about Cam a little bit over here.
Windmill ได้นี่ก็ต้องมีความ athletics ระดับหนึ่งเลย
I mean, you guys know what Cam's going to bring. He's going to bring energy.
นะครับ
He's going to bring heart.
แคมน่าต้องเจองาน
And
หนักงานนี้นะฮะ
see who gets to 30 first. Cam, talk to me.
Nothing to say.
All right, nothing to say. Guys,
ใจ
you guys are seeing all the new apparel.
แคมบอกกู ไม่มีอะไรต้องพูด
You're seeing it on the screen. You're seeing it right here.
กูไม่มีอะไรต้อง พูด
Go cop that.
lock in แล้วกูอ่ะ
Let's get into
เย้ คือดีไหมเมื่อกี้เหมือน on ball เลยนะ on ball ไม่น่าฟาว ชัดๆอยู่ว่า on ball นะฮะ Yeah, that's good D. Yeah, ref got the handle, huh? Oh, oh, okay, Cam. Okay, Cam. ยิงได้ ยิงได้นะ ต้องระวัง คือตอนนี้ประเด็นคือเราไม่รู้ เราโอ้ that's not a foul ใช่กรรมการไม่เป่าอะ คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าทวอนเล่นอะไรได้บ้างแล้วเราก็ต้องศึกษาเกมเขาเหมือนแคมนั่นแหละ แคมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทวอนเล่นอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นตอนแคมก็ต้องดูว่า good take though, good take, that's a good take. แคมต้องดูว่าทวอนเก่งอะไรไม่เก่งอะไรเนาะ นะฮะ เราก็ต้องศึกษาเกมไประหว่างการเล่นเลย
All right, here we go. We got game 2,
เพราะฉะนั้นแคมจะเสียเปรียบนิดนึง เพราะว่าทวอนจะรู้ว่าสไตล์การเล่นของแคมเป็นยังไงอยู่แล้วนะ
3-2. Cam.
Let's go แคม โอเคถ้าแคม
It's Sunday, but the bank is open.
on fire นะ
Cam's up 5-3.
ถ้าแคม on fire นะ GG แต่เราต้องมาลุ้นกัน แต่ว่าแคมยิงลงอยู่นะ เอาเราเรื่องอยู่นะตอนนี้ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ดีฮะ เอามา โอเค เชี่ยแคมแม่ง lock in จริงอะเอา so shifty นะ โอ้ อ๋อ <laughs> เอ้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ พลาด open layup เราก็เคยใช่ไหมพวกเราก็เคยเรื่องปกติอะเออ อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่นับหรอทำไมอ่ะ โอ้กรรมการบอกว่า อีกฝั่งแม่งปัดออกนะฮะ แต่ว่า แคมบอกว่าแม่งไม่ได้ปัดนะ ก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับกรรมการอยู่ดีนั่นแหละนะฮะ Yeah, I can shoot, man. I can shoot. Twan ยิงได้ครับ แคมเริ่มจะรู้ตัวต้องขึ้นมากันหน่อยแล้วป่ะ Damn, that's damn. แม่ง เข้าไปขนาดนั้นคือ แล้วกรรมการไม่เป่านี่ผมบอกเลยว่าทั้งสองฝั่งจะเริ่มเล่นแรงขึ้นนะ เพราะว่าอย่าง Twan เห็นว่า ไอ้แคมแม่งเข้าไปขนาดนั้น มันยังไม่เป่าไอ้ Twan เนี่ย Twan ก็จะเล่นแรงบ้างนะฮะ เพราะว่า กรรมการแม่งไม่เป่า
He can take this again if he wants.
แล้วเกมนี้มันจะ
We'll see if he tries to attack Cam, mix it up a little bit.
intense ขึ้นเรื่อยๆ มันจะ physical ขึ้นเรื่อยๆมันจะเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อน
Does and gets the foul.
นะฮะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เราจะได้เห็นความรุนแรงแน่นอนนะฮะ Yeah. Yeah. จะได้เห็นความรุนแรงแล้ว บอกเลยฮะ <laughs> จะเห็นความ physical แน่นอนครับเกมนี้ Oh my ใจอ่ะเว้ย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 เชี่ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย อันตรายมากนะเพื่อนดูดิแม่งเข้าไปขนาดเนี้ยแล้วแคมแม่งไม่มีที่ land นั่นน่ะ ดูดิ แล้วขาแม่งโดนชนก่อน โอ้โห ถ้าตรงนี้แม่งผิดมุมนิดนึงคือ พักยาวๆนะฮะ พักยาวๆนะ ใช่แม่งฟาวอย่างงี้แม่งอันตรายเกินนะ คือเข้าใจว่าเล่นแรงได้แต่อย่างงี้แม่งแบบ อย่าทำอย่างนี้เลยนะ เล่นแรงตรงอื่นดีกว่า อย่างนี้มันทำให้อาชีพแม่งเสียกันได้อะ Yeah, that's so physical, bro. เล่นแรงชิบหาย แกบอกมึงก็มาดิวะ
Look for Cam to keep attacking the rim. Twan is playing up so far
What the <laughs> ได้ฟาวได้ฟาวโอเค
that that's almost Cam's only option here.
Good draw foul.
He can get to his midi off the pullback cross that he likes, but other than that, it's gonna have to be to the rim because Twan is not letting him breathe on the checkup.
Good shot. โอ้ โอ้ good Twan แม่ง defense แน่นมากเลยฮะตอนเนี้ย Oh, that's good. Good rip. Let's go. What is good D, man? Okay. เชียร์เลยโคตรแบบดีอัพอ่ะ กันดีไหมแคมโยของจริงวะแม่งแคมถึงจะโดนดีอัพขนาดนี้แต่แม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ลนอะ Oh yeah, that's it. Come on, defense though, Cam.
Cam is giving him a lot of space.
มึงปล่อยให้เขายิงแล้วเหรอแคม You can มึงทำอย่างนั้นไม่ได
Twan's going to continue to take that shot.
้
And over the course of this game,
แคมมึงต้องการแล้วป่ะเขายิงได้อ่ะเพื่อน
that's a valued shot because both guys, Twan is guarding really hard.
Bro,
And if he can take that shot offensively
come on. Okay.
and make
Okay.
40% of them, it's going to put him in a good spot to win the game.
แคม lucky ตรงนั้นนะ โชคดีที่เขายิงไม่
Cam is having to work for his shots.
ลงนะ แต่น่าจะเหนื่อยทั้งคู่อะเล่น physical กันแบบสุดๆเลยฮะกันสุด ดันสุด เหนื่อยกันเร็วอยู่แล้วนะฮะ โอเคผมหลังจากพักไปแป๊บหนึ่งนะฮะ บอลกลับมาที่แคมฮะโยใช่กดดันนะเว้ยแม่งไปเล่นแบบบ้านเขาแล้วแม่งมีคนข้างสนามแม่ง talk trash ใส่แคมไม่หยุดเลย Oh, that's tough though. With the left. Oh my god แม่งขึ้นมือซ้ายอย่างนั้น tough มากนะเพื่อนว้าว
Lost his footing.
เฮ้ยพี่เต้น b-boy แล้วใจเย็นนะ
The biggest difference I see in this game so far is the defense.
เออ
I think Cam's having to work a little bit harder for his buckets than Twan has. And I want to see if that plays out over time in Twan's favor, just because he's getting his buckets easier.
Come on, Cam. ใช่แม่งกันแน่นจริงอะ
Twan's pressing up, moving him off his spot.
โอ้ nice move.
Spin move. He's so fast, though. I think if Cam keeps attacking to the cup, he's going to make Twan start to question whether he can press all the way up.
That's nice move. แม่งแก้ดีจัด That's nice move. Oh my god. แคมแม่งยังมีสติอยู่ เพื่อนสุดยอดเลยวะแรงกดดันขนาดนี้บนคอร์ดนอกคอร์ดแต่แม่งยังมีสติขนาดนี้
I think that's Cam's best option right now, and kind of taking the pressure off himself in the triple threat. But Twan's got game.
Yo, this guy is tough though.
Super under control, strong, can shoot the spot up three.
Got it to go. It's halftime. Twan is up 4.
เชี่ย I was a good defense คือแม่งกันดีแล้วเว้ย แต่แม่งยัง Oh my god bro Twan chill bro โอเค มา แคมต้องหาวิธีแก้แล้วครับ คือเขาเข้าในเนี่ย กันไม่อยู่เลย Oh wait that's เปล่าวะ โอเค
Cam gets a big stop coming out of halftime.
โอเค หยุดได้แล้วฮะในที่สุด โอเค แคม
See what the game plan is. Midi,
อยู่ที่มึงทำแต้มละ yes Cam let's go let's go
pretty. I love it.
midi jumper ของแคมฮะ
Another one. That's a great start.
Let's go Cam
That's a great start for Cam coming out of halftime.
let's go Cam let him know
If he gets this one to go,
oh deep oh all good all good all good ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะแต่ทอนไม่เป็น tough opponent oh that's oh my
Twan is nothing to be played with.
ชุด3ได้ shifty เร็วมาก และขึ้นใต้แป้นโคตรจะแบบ
Got the free throw to go.
tough อะ กันยังไงวะ
18-16.
แข็งแรงด้วย ประเด็นอะกันยังไงเนี่ยโอเค steal let's go let's go Cam let's go Cam คือไม่ต้องหาจังหวะ steal แหละ คือใต้แป้นปุ๊บโดดพร้อมกันคือแม่งแบบทำแต้มได้ 70% อ่ะ มันกันยากจริงอะกดดันนะเว้ย Let's go that's so quick Cam let's go man quick step let's go
Twan's playing so uptight. I feel like the only way he can really get Twan off of him is continuing to just drive by him.
คือตอนนี้ยิงไม่ได้แล้วฮะ อยู่ใกล้จัดYeah yeah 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 Oh my god
Cam's good for one of those hezzies a game.
Oh my god bro Hey oh that is so nice ยิ่งเขาแบบโฟกัส ยิ่งทวอนแม่งโฟกัส reaction ของเขาไปกับการชุด3ของแคมมันยิ่ง hesi มันยิ่ง fake ง่ายไงฮะ แม่งกันแน่นขนาดเนี้ยคือเข้าไปเลย It's over, bro.
And one.
จบแล้วฮะ มันจบแล้วครับ
It's getting a little quiet in here, Moon.
It's done.
จบแล้วครับ จบแล้วครับเกมนี้
This one's over.
I can tell. Cam has woken up. He had a late flight in. Took him a little while to get started, but
On fire แล้วครับ on fire แล้ว
I think this is over. If he make this free throw, dude might not get the ball back.
GG bro GG bro bye bye ผมบอกเลยฮะ bye bye เลยฮะเกมนี้ Cam is crazy.
A 2 and a 3 wins it. A 3 and a 2. 2
It's over.
Call the timeout.
twos and a free throw.
It's over.
It's over. It's over. It's over.
Call the timeout.
It's over.
Strategy.
คือจบเกมไปเลยแคมจบเลย จบเลย มึง on fire แล้วจบเลยฮะ Oh my แคมคือมึงเลิกทำให้เขาขายขี้หน้าได้แล้วเว้ย มึงจบเกมนี้ด่วนๆเลย ทวนแม่งตอนนี้ <laughs> Oh my god, Cam.
All right, here we go. Let's see if Twan can answer. I think at some point, Twan is going to have to take that trey ball that Cam is kind of giving him.
Let's go. Good D, good D. คือถ้า แคมแม่งชนะเกมนี้นะ เว้ยคือแม่งจะแบบ
He's playing off a step, and Twan's shot the ball well from three.
แคม is him อ่ะ เพื่อน
I don't understand why he's not still taking those.
That is tough. All good though.
Let's see right here. Moon, do you think this trey ball is going up? Twan's been attacking, but he has the space to shoot right now. You think one's going up?
Nah, I think he more so focused on like trying to get him or
Nope.
That is tough.
like
Dude, this guy is insane.
Three the old-fashioned way.
Oh my god.
All right.
เชี่ยแม่ง finish ใต้แป้นดี มาก ๆเลยนะเว้ยท
maybe I should do that more now and get the game over faster, but
วอนอ่ะเอาจริงตั้งแต่ดู The Next Chapter มานี่แม่งแบบ
Yeah, Twan is trusting the drive.
เปอร์เซ็นต์สูงสุดแล้วตั้งแต่ผม เห็นมานะ
It definitely worked out there. He's strong.
I feel like once Cam make his next shot, the game will be over. It's just about getting over that hump right now. You know what I'm saying? Like he went on a big run.
โอเค ทวอน making a comeback.
You kind of feel like you won already, but you got to actually put it away. That's what you got to do right now.
Right.
Because it's really 21 to 25, and as you can see, I was down like 21 to God knows what. This game not over.
Twan,
Dude, what?
let me just shut up because clearly Twan knows best.
Dude, what? Dude.
There is no <laughs> reason to stop attacking at this point. He's going right back to the cup now.
คือแม่ง unguardable อ่ะ คือมันทำอะไรไม่ได้เว้ยเนี่ยแม่งต้อง steal อย่างเดียว
Oh, Cam gets a piece. That's a huge stop.
คือเข้าใต้แป้นคือมันจบเลยเว้ยเพื่อน
Cam's taking his time, pacing himself. He's going back to his side.
Little strategy. He trying to catch his breath for real, for real. I'm gonna go on that side, Meech, Herman, get your extra 5 to 7 seconds.
Oh, that's
Twan gets the stop.
oh damn.
ทำอะไรไม่ได้ครับ มือคือมันขึ้นอยู่กับกรรมการอยู่แล้ว เดี๋ยวแบบแคมคือถ้ามึงชนะเกมนี้นะเว้ยมึงจะเป็น him เลยเว้ย กดดันขนาดนี้ฝั่งนั้นแม่งสุดขนาดเนี้ย แต่แคมแม่งแบบ
Twan is not settling. Another one.
Yes, finally, yes.
Crowd wanted a foul.
ในที่สุดมึงก็ พลาดสักที
No call.
Downhill spin move to both hands, left hand and right hand.
Oh my god. Come on, Cam, please, bro. That is so tough. Oh my god. That's tough. Oh my god.
Great defense, better offense.
Yeah. คือแม่งกันดีแล้วเว้ยเพื่อนดูดิ
Wow.
คือกันดีมากแต่ มันยิงช็อตอย่างเงี้ย คือกูทำยังไงอ่ะทรอนบอกกูต้องกันยังไง <laughs> Let's go, Cam. You're him, bro. You're him. One more shot, bro, and it's over.
Three wins it.
Come on. No way. <laughs> โอเคไม่ shifty จริงอะ Time out ครับ Alright, let's go. Let's go.
Let's see if he continues
Defense, bro.
to drive or is he good? Yeah, he's going to the paint again. Spin move. I mean, he can't stop him right now.
Daddy, bro, how? How? คือแม่งแบบทำยังไง อะมันขนาด
He's just making his way to the paint, spin move,
เนี้ ย คือกูต้องกอดมึงเลยไหมหรือยังไง
create some contact, and finish it. Just a grown man move. Keeping it super simple.
คือแม่งแข็ง แรงจัดไว้เพื่อนๆประเด็นอะ แข็งแรงนะเร็ว shifty เข้าไปข้างในอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้จริงๆอะ ถ้าไม่กันสามมันก็ยิงลงอีก คือแม่งเป็น tough opponent จริงเว้ยแม่งตัวตึงของมินนิโซตาจริงนะเว้ย
And now Twan has a chance to take the lead.
คือแคม แม่งได้แต้มสูสีขนาดนี้แคมแม่งสุดแล้วเว้ยเอาจริงไม่ต้องชนะก็ได้ แต่ขอให้ชนะเถอะ คือไม่ต้องภาวนาจังหวะเนี้ย คือมึงอย่าลงนะ
Twan's best
กูขอร้องมึงอย่าลง
possession to the paint, slow spin move,
Come on, Cam.
create some contact. Gets a stop there.
Oh, yeah, that's good D. That's good D. That's good D. เมื่อกี้เหมือนจะจิ้มตามั้งนะฮะ แต่ว่าแคมบอกว่าเออไม่ก็คือบอลทวอนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าแค่กูขอพักก่อนกูเจ็บตา Please, Cam, get a stop, bro. Yo.
A bucket wins it.
โยถ้าแคมไม่ชนะนะเว้ย ถ้าแคมไม่ชนะนะเว้ย ไอ้พวกเนี้ย ที่แม่งมา trash talk ใส่แคมขนาดนี้ bro คือแม่งจะเป็น
This Minnesota crowd has been electric.
movie เลยเพื่อนแบบ he's him bro Cam please win please Cam
Here we go.
ขอร้อง
Twan's trying to tie it up 1-1 in the series for Minnesota. Trying to get a win for his city. Cam's going to try to stop him.
Please Cam please please แคมผมขอขึ้นถึงแคมก่อนแล้วกันนะครับแคมมึงทำดีแล้วเว้ย คือมึงเล่นดีแล้ว มึงอยู่ในสถานการณ์ที่แม่งแบบ กดดันขนาดนี้ ฝั่งนั้นก็เก่งมากเป็น player ที่เล่น defense โหดมากนะ แล้วก็ offense ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยิง 3 ได้เข้าในโหด แข็งแรงรวดเร็ว shifty คือมึงเล่นดีแล้วเว้ย ที่มึงแบบได้แต้มเกือบชนะเขาแล้วอะนะครับ คือมึงก็คือสุดยอดแล้วเว้ยแคมที่มึงสามารถอยู่ในสถานการณ์ดีเราทำได้ดีขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเราพูดถึงทวอนเนี่ย คือมึงเป็นใครวะทำไมมึงถึงเข้าใต้แป้นแล้วมึงถึง shoot shot แบบ contest ขนาดนั้นได้ลงทุกลูกเลยเอาจริงแม่งชู้ตแบบ 80%แล้วมึงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แม่งสุดจริงอะต้องยอมรับเลยว่าทวนไม่เป็นแบบ คือแม่งสมควรชนะแหละทวนนะครับ คืออันนี้ผมไม่ได้ผม hate ตรงนี้ไม่ได้เลยแม่งสมควรชนะครับ ก็ GG ครับนะ ทวนแม่งสุดจริงนะครับผมคิดว่าทวนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ถูกคัดเลือกโดย TNC นะน่าจะมีโอกาสแน่นอนนะครับสุดยอดครับเกมนี้สนุกมากนะ คือแต่กูอยากให้เกมชนะเสียดายนะครับเกมไป GG ครับหวังว่าเกมหน้าเราจะได้ตัวเห็นตัวเด็ดๆของ TNC ไปประมือกับมินนิโซตาอีกนะครับผมใครอยากดูคลิปหนึ่งๆมันๆอย่างนี้ก็ไปดูได้ที่ The Next Chapter นะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ